เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่สี่สิบห้า หลงไปชิงสะบัดหน้าจากไป ไม่หันกลับมามองเยี่ยหานตง นางจากไปในทันที เยื่อใยบางเบาขาดสะบั้นลงในที่สุด ตัวคนจากไปไกลสุดล่า ดุจวิหกบินขึ้นท้องฟ้า ไม่หวนกลับมาผืนดินอีก เยี่ยหานตงออกจากสำนักศึกษาเฟยหมิงอีกครั้ง ก่อนจะออกไป เจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิง ขอประลองหมากสักกระดาน เยี่ยหานตงตอบรับ สายลมอ้างว้างพัดผ่าน ใบไม้ปลิวร่วงหล่น ไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนจีรัง ใต้ต้นจือเวย หนึ่งบุรุษหนุ่มแน่นกับหนึ่งผู้อาวุโสกำลังลับฝีมือกันด้วยหมาก ไทอันหวางเหม่อลอย หรือจงใจออมมือให้ข้ากัน เจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงกล่าว พลางจ้องมองการเดินหมากของไทอันหวาง เจ้าสำนักเล่นเฉียบคมมากขึ้น เยี่ยหานตงกล่าว เขาหาได้เหม่อลอย การเดินหมากคือการวางแผนอย่างหนึ่ง เหม่อลอยก็นับว่าเป็นการดูถูกคู่ต่อสู้ ที่ผ่านมาฝีมือการเดินหมากของเจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิง นับว่าไม่เลว แต่ไม่ถือว่าดีเยี่ยม การลับฝีมือครั้งนี้ เจ้าสำนักคล้ายศึกษาการเดินหมากมาก่อนอย่างดี คงคิดจะแก้มือจากครั้งก่อนอย่างแท้จริง หมากของข้ากำลังตีกรอบล้อมหมากท่านอยู่ ท่านจะตีฝ่าอย่างไร เจ้าสำนักศึกษามองเยี่ยหานตงด้วยสายตาคมกริบ เยี่ยหานตงจับจ้องมองกระดานหมาก หมากหนึ่งตัวของเขากำลังถูกล้อมอย่างที่เจ้าสำนักศึกษาว่า ไทอันหวางแห่งแคว้นเยี่ยเริ่มคิดหาทางออก หากเปรียบกระดานหมากเป็นใต้ล่า ท่านอาจมีสิทธิ์พ่าย โชคดีที่ครั้งนี้ยังคงเป็นกระดานหมากอยู่ มิใช่แว่นแคว้น ปณิธานบุรุษอันดับหนึ่งนั้น ยากจะยังถึงความปรารถนาที่แท้จริง อืม เยี่ยหานตรงขมวดคิ้ว บุรุษอันดับหนึ่งของใต้ล่าผู้นั้น หน้ายิ้มใจไม่ยิ้ม เยี่ยหานตรงขานรับในสิ่งที่เจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงกล่าว ท่านเข้าใจจิตใจของเขาหรือไม่ ถามถึงคนผู้นั้น เมื่อกล้าถาม เยี่ยหานตงก็กล้าตอบ ฝึกฝนตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อย ไม่เป็นที่โดดเด่นสะดุดตา จวบจนคู่ต่อสู้หลงระเริง เมื่อนั้นค่อยยืมมือผู้อื่นลงดาบสังหารคน บุรุษอันดับหนึ่งนั้นมีพี่ชายถึงสองคน ล้วนตายแล้วทั้งสิ้น บัลลังก์ที่ตกมาถึงมือน้องเล็ก ดูอย่างไรก็มีลับลมคมใน เขาเป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริง ท่านอย่าได้ประมาทเขา เหตุใดเจ้าสำนักจึงเตือนเปิ่นหวาง สำนักศึกษานั้นวางตัวเป็นกลางมิใช่หรือ เพียงไม่อยากให้แผ่นดินลุกเป็นไฟ เอาเถิด หมากกระดานนี้พอสมควรแล้ว ไทอันหวางกลับไปคิดแก้มือหมากกระดานใหญ่เถิด เปิ่นหวางขอลา เงาร่างของไทอันหวังแห่งแคว้นเยี่ยหายลับไปพร้อมแรงสีชาติ ร่างของเจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงกลับกลายเป็นเพียงบุรุษรูปงามผู้หนึ่ง สวมอาภรณ์สีทอง สูงศักดิ์ยากจะหาใดเปรียบ รัศมีที่อยู่รอบกายนั้นเปล่งประกายยิ่งกว่ามนุษย์ปกติทั่วไป เขายกยิ้มอย่างอ่อนล้า ช่างเหนื่อยเหลือเกิน เสียงกองรบครั้งใหญ่กำลังจะดังขึ้นในแดนมนุษย์แต่เสียงกองรบที่แดนเทพอสูรถูกตีขึ้นอย่างเงียบเชียบมานานนับร้อยครั้ง ตัวเขาเหนื่อยเกินจะสู้รบกับผู้อยู่เบื้องหลังอีกต่อไปแล้ว ความเครียดแค้นชิงชังถึงเวลาแล้วที่ควรจะยุติเสียที ท่านพ่อ เจ้าห้า ในที่สุดเจ้าก็ทราบเรื่องแล้ว ราชันเทพอสูรหวงหลงจ้องมองบุตรชายคนที่ห้า เทาเที่ยยืนนิ่ง ปล่อยให้บิดาอ่านความคิดจนทะลุปรุโปรง อย่างไรวันที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงก็ต้องมาถึง ข้ารู้ดีว่าเรื่องราวของเทพอสูรเฮยหลงคือเรื่องต้องห้าม แต่ทุกคนต่างกล่าวว่าเขาสาปแช่งข้า ข้าจึงอยากรู้ว่าที่แท้แล้วผู้สาปแช่งนั้นเป็นคนเช่นไร ข้าเคยแอบลงไปสะอย่างรู้เมื่อพันปีก่อน เคยได้ยินลำนำบรรพกาลเพลงพิณสุดท้ายของเทพอสูรเฮยหลง เมื่อได้ยินเยี่ยหานตงเล่นอีกครั้ง สิ่งที่ข้าคาดเดาไว้นั้นไม่ผิด ท่านนำเขากลับมาได้อย่างไร ในเมื่อเรื่องผ่านมานานนับสิบหมื่นปี แม้แต่เรื่องของข้าท่านยังใช้เวลานับพันปี เสื่อมฤทธิ์ไปไม่น้อย ผู้เป็นบิดาหลับตาลงด้วยท่าทีอิดโรย ยิ้มขมขื่นกล่าวว่า ในทุกวันที่จัดการเรื่องของเจ้า ข้าแอบกลับไปในครั้งบรรพกาลเช่นกัน ด้วยวิธีนี้จึงไม่มีผู้ใดทราบ ราชันเทพอสูรหวงหลงยอมรับ นอกจากจะย้อนไปนำสัตว์อสูรที่ถูกบุตรชายกินกลับมา ตัวเขายังใช้คาถาราชันเทพอสูรย้อนไปในวันประหารวิญญาณเช่นกัน กลับไปนับหมื่นนับพันครั้ง เพื่อคว้าเอาเสี้ยววิญญาณที่แตกกระจาย แต่ทุกครั้งนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายตอบแทน เพื่อจะประกอบดวงวิญญาณของเฮยหลงให้กลับมาอีกครั้ง หวงหลงจึงเสื่อมฤทธิ์ เกรงว่าต้องใช้เวลาอีกนับหมื่นปี เพื่อฟื้นฟูตนเองให้กลับมาทรงอำนาจดังเดิม ในฐานะผู้นำ หากมีผู้ก่อกบฏ ท่านจะทำอย่างไร เช่นนั้นก็เป็นคราวที่ข้าต้องพ่ายแพ้เสียที ท่านพ่อ ราชันเทพอสูรหวงหลง หัวเราะเสียงแผ่วเบา หาได้ง่ายใดถึงเพียงนั้น ตราบใดที่ชิงหลงกับเสวียนอูยังอยู่ข้างกายข้า การก่อกบฏนั้นไม่อาจสำเร็จได้ง่ายได้ บุตรชายมีตั้งเก้า ใต้หล้านี้ยังเป็นข้าที่ควบคุมดูแลอยู่ หวงหลงหยิบหีบหยกขนาดเล็กออกมาจากอกเสื้อ ส่งมอบให้บุตรชาย ในบรรดาเทพอสูรทั้งหมด คำสาปแช่งของเฮยหลงศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เขามิได้แค้นเจ้า แต่แค้นข้า เมื่อเขาพบซือซือ ข้าจึงได้พบมุกมังกร เจ้าเก็บเอาไว้เถิด เพราะมีบิดาที่ไร้ความเที่ยงธรรมเช่นข้า จึงทำให้ตัวเจ้าทุกข์ทรมานมามาก ซือซือผู้นั้นคือหลงไปชิง นางขอให้ข้านำคนในวิหารเทพโหรากลับมา เสวียนอู่ยินยอม แต่มีเงื่อนไขเช่นกัน เจ้าห้า อย่างไรก็อย่าเพิ่งรีบกิน รอสักหลายปี เมื่อข้าฟื้นฟูกำลัง จนสามารถจับคาถาราชันเทพอสูรได้อีกครั้ง ข้าจะทำตามสัญญาที่ให้แก่นาง เถาเที่ยจ้องมองหีบหยกในมือ เมื่อเสื่อมฤทธิ์ นั่นแปลว่าท่านพ่อไม่อาจใช้คาถาราชันเทพอสูรได้โดยปลอดภัย เขาสมควรนำไปคืนนาง หากให้เขาอยู่ดี แต่แลกกับท่านพ่อต้องเสี่ยงอันตรายจากการใช้คาถา เขายอมเป็นอสุรกายในคราบเทพเจ้าเช่นเดิมจะดีเสียกว่า อย่าจื้อเห็นหลงไปชิงนิ่งเงียบ หลังจากไปพบเยี่ยหานตง ก็นึกครึ้มอกครึ้มใจ ที่แท้แล้ว แผนพานางไปอยู่แดนเทพอสูรถาวรนั้นสำเร็จไปหลายส่วนแล้วอย่างแท้จริง หลักฐานความสำเร็จคือ สีหน้าและดวงตาแดงก่ำของหลงไปชิงอย่างไรเล่า เทพเจ้าน้อยลำพองใจ ในใจแสนลิงโลด แต่เก็บซ่อนสีหน้าดีใจเอาไว้ หลังจากได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น หยาจื้อปรับเสียงให้ขรึมลง แล้วกล่าวอย่างขึงขัง เยี่ยหานตรงนั้นเป็นตัวบัดซบ ไม่มีความจริงใจแก่เจ้าแม้แต่น้อย หากท่านเป็นเขา ท่านจะบอกข้าหรือไม่ คู่วาสนาเป็นผู้อื่นแล้วอย่างไร ญาติผู้ใดวางยาแล้วอย่างไร แน่นอนว่าล้วนต้องบอก เพราะนางมีญาติที่ชั่วร้าย ข้างกายเขาจึงเป็นที่ที่นางควรอยู่ เพราะนางมีวาสนารักวุ่นวาย การอยู่กับสหายเช่นเขา จึงเป็นเรื่องเหมาะสมโดยแท้ สิ่งรอบข้างของนางล้วนแต่ไม่น่าพิสมัย แดนอาสูรของเขาเหมาะสำหรับนางที่สุด ไม่มีญาติตัวร้าย ไม่มีบุรุษน่ารำคาญ ไม่มีความรักมากวนใจ ไตร่ตรองดูแล้วล้วนมีแต่ผลดี ในโลกหลายหมื่นพันใบ มันต้องมีโลกสักใบ ที่ปรากฏสิ่งที่ทำให้นางอายุยืนยาวเช่นเขา เช่นนั้นข้าก็ทำถูกแล้ว หลงไปชิงยิ้ม ไม่นานนักก็เงียบ นางกอดเข่าเหม่อมองออกไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เป็นสีส้มแดง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่หัวใจนางกลับขาวโพลน ว่างเปล่าสิ้นดี ว่างเปล่า เงียบงัน ไร้ซึ่งสำเนียงใดๆ ข่าวท่านเจ็ดแห่งแดนเทพอสูรพาสหายมนุษย์มายังแดนเทพอสูรเป็นที่กล่าวขานในรอบหลายร้อยปี เหล่าบุตรเทพมังกรทองล้วนนิสัยแปลกประหลาดกันทั้งสิ้น ท่านเจ็ดผู้นั้นได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมและไร้เมตตา ยามนี้กลับยินยอมนำมนุษย์มาเป็นสหาย มิใช่เขากำลังดำเนินรอยตาม ราชันเทพอสูรหวงหลงเช่นเมื่อในอดีตหรือราชันเทพอสูรเพิ่งตาสว่างจากมนุษย์เมื่อไม่นานมานี้ บุตรชายกลับจะมืดบอดแทน สัตว์อสูรหลายตนมีชีวิตยืนยาว บางตนเคยทราบถึงสงครามบรรพกาล แม้กระทั่งบางตนก็เคยร่วมรบมาแล้ว ในใจยังมีความชิงชังมนุษย์ไม่เสื่อมคลาย อายุสั้นตายง่าย วาจาตลบตะแลง นี่เป็นคำนิยมที่สัตว์อสูรผู้มีอายุยาวนาน ให้คำจำกัดความของมนุษย์ ความเครียดแค้นชิงชัง ยังคงหยั่งรากลึก มนุษย์ใส่ร้ายเหล่าเอ้อ บิดเบือนความจริง สร้างเรื่องให้ตนเองเป็นฝ่ายถูก น่ารังเกียจ การพามนุษย์มา รังแต่จะทำให้แดนเทพอสูรแปดเปื้อน กลิ่นอายอัปมงคล เพียงคิดว่าต้องหายใจร่วมกับมนุษย์ ข้าก็คลื่นไส้เสียแล้ว ข้าสู้ออกจากการกักตนอันยาวนานหลายร้อยปี กลับต้องมาได้กลิ่นสาบมนุษย์ น่าขำสิ้นดี จิ้งเสิน พวกเขาจะไปป่าเทพอสูร เจ้าคงไม่ตามไปสูดอากาศแถวนั้นกระมัง ท่านอย่าเหน็บแนมข้าดีกว่า จิ้งเสินเป็นมังกรวายุ อายุอานาม อ่อนเยาว์กว่าเหล่าเทพอสูรเพียงเล็กน้อย เขาขดร่าง แม้จะขดร่างให้เล็กแล้ว ยังใหญ่เท่าภูเขาสามลูกอยู่ดี เห็นอยู่ว่าแดนเทพอสูรห้ามมนุษย์เข้า ท่านเจ็ดผู้นั้นไม่เห็นกฎในสายตาแม้แต่น้อย เจ้าเจ็ดนั้นไม่ยึดติดธรรมเนียมหยุมหยิม เพราะไม่ยึดถือกฎ เขาจึงเป็นเพียงอันธพาล จิ้งเสินเบ้ปากอย่างดูแคลน เหล่าบุตรเทพมังกรทอง โดยมากล้วนแล้วเป็นอันธพาล บิดาไม่มีเวลาอบรมสั่งสอน ตรวจความเรียบร้อยของใต้ล่าที่รักหนักหนา ตามหาบางสิ่งที่หาอย่างไรก็ไม่พบ จะยังเอาเวลาใดมาอบรมบุตรอีก หากไม่มีเทพอสูรชิงหลง เทพอสูรเซียนอู เกรงว่าบุตรทั้งเก้าคงไม่อาจเอาดีได้ปีซี่นั้นโชคดีที่เกิดมามีบิดาสั่งสอน จึงดูแลเหล่าน้องชายและสั่งสอนกัน แต่พี่ชายไม่อาจเทียบเท่าบิดาได้ เจ้าก็บุตรข้าก็บุตร เพียงแต่เกิดก่อนเกิดหลัง หาไม่แล้วเหล่าบุตรทั้งเก้าของราชันเทพอสูรจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งได้อย่างไร จูเช่เป็นอย่างไรบ้าง จิ้งเสินยกยิ้ม ยังคงเป็นเช่นเคย ไม่ยอมถอดใจ จิ้งเสินพยักหน้า เทพอสูรไปหูในร่างของมนุษย์มีสีหน้าอ่อนลงเล็กน้อย บางทีอาจถึงคราวของนาง ราชันเทพอสูรนั้นไม่ปรากฏร่างต้นมานาน ท่านหมายความว่า เพราะลูกห้าของเขา เขาจึงถดถอยลงไปมาก การเปลี่ยนอดีตนำสัตว์อสูรที่ถูกกินกลับมา ต้องใช้พลังงานมาก ข้านึกว่าเขาจะสังหารบุตรที่เป็นภัย รักษาไว้ซึ่งชื่อเสียงดีงามเสียอีก ฮึ เป็นบิดาที่ดี แต่เป็นพี่ชายที่ไม่ได้ความ ข้าเห็นหน้าเจ้าห้าแล้ว รู้สึกว่านั่นคือบาปกรรมของเขา หากไม่แยกดินแดน มนุษย์อาจจะตายเพราะเจ้าห้า แต่ราชันเทพอสูรนั้นกลับแยกดินแดนแบ่งมนุษย์แบ่งสัตว์อสูร เจ้าห้าจึงถือกำเนิดในแดนเทพอสูร สร้างความเดือดร้อนให้สัตว์อสูรแทน ในเมื่อเขาไม่สังหาร ข้าจึงเสนอให้เอาไปกักตน ตามเหตุผลแล้ว เขาสมควรสังหารทิ้งเสีย ในเมื่อตามหามุกมังกรมาเนิ่นนาน กลับยังไม่พบ คงคิดว่านี่เป็นการชดใช้กรรม ใบหน้าหล่อเหลาของเทพอสูรไปหูเหยียดยิ้มอย่างเย็นชา หากคิดว่านี่คือการชดใช้กรรม ท่านคิดผิดแล้ว ดับสูญเฉกเช่นเหล่าเอ้อ นั่นจึงจะเป็นการชดใช้อย่างเสมอภาค จิ้งเสินมองไปทางป่าเทพอสูร ท่านเจ็ดผู้นั้นคงอยากยั่วโทสะเหล่าสัตว์อสูรหาคู่ซ้อมมือกระมัง เกเรเกกมาเรกมานาน เห็นว่าไปแดนมนุษย์แล้วจะทำตัวดีขึ้น กลับแย่ลง ทั้งยังทำแดนเทพอสูรเสื่อมเสีย เพราะทำเลือดกิเลนไฟหาย กลับมาแดนเทพอสูรครานี้ คงคิดหาที่ระบายเพราะเสียหน้า แต่ไหนแต่ไรยังไม่เคยพ่ายเพราะต่อยตีกับตัวเล็ก หากได้ลองตีกับตัวใหญ่ เฉกเช่นลู่เฟิง หลิงหาน ฉงชิง กาลู่ เขาอาจจะได้รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ นั้นสะกดอย่างไร เทพอสูรไปหูหัวเราะ เจ้าอย่ารังแกเด็ก อย่างไรนั่นก็เป็นบุตรราชันเทพอสูร ต้องไว้หน้าบิดาเขาด้วย เฮ้อ อีกไม่กี่ก้าว อีกหมื่นกว่าปี พวกเราล้วนจะบรรลุชั้นเทพอสูรแล้ว ราชันเทพอสูรคงมีงอกเพิ่มหลายเส้น น่าชังที่วิญญาณต้นกำเนิดพวกเรามิใช่เทพอสูร จึงต้องใช้เวลายาวนานในการเลื่อนชั้นระดับพลังยุทธ หาไม่แล้ว สงครามในครั้งนั้น เหล่าเออต้องชนะแน่นอน การเลื่อนระดับชั้นพลังยุทธนั้น มนุษย์กลับทำได้ง่ายได้ แต่ค่อนข้างไร้ค่า เพียงมีพลังยุทธเพิ่ม แต่สำหรับสัตว์อสูร การเลื่อนระดับชั้นนั้น หมายถึงพลังยุทธและความยาวนานของชีวิต ยิ่งมีชีวิตยาวนาน ยิ่งเข้าใกล้จุดที่เรียกว่าสูงสุด คือคำว่าเทพอสูร เทพอสูรโดยการเลื่อนขั้น แม้จะต้อยต่ำกว่าเทพอสูรโดยกำเนิด แต่อย่างไรก็นับว่าหาได้ยากที่จะมีผู้มาถึงจุดเหล่านี้ อีกทั้งก่อนจะถึงวันนั้น อาจมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็ยากคาดเดา ครั้งแรกที่เห็นเจ้า คือมังกรน้อยคึกคะนอง ถูกชิงหลงไล่กวดขันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ยามนี้เจ้ากลับใกล้พวกเราเข้ามา เห็นได้ชัดว่าเวลานั้นผ่านมายาวนานเหลือเกิน จิ้งเสินรู้สึกอับอาย เมื่อถูกกล่าวถึงอดีต ด้วยความเกเร เขาจึงถูกเทพอสูรชิงหลง จับมัดประจานนานนับร้อยปี ท่านอย่าทำคล้ายตาเฒ่ามองหลานเกิดใหม่ ว่าเหตุใดจึงโตเร็ว ข้าจะไปชมความครื้นเครง แถวป่าเทพอสูรสักหน่อย สนใจไปด้วยกันหรือไม่ เทพอสูรไปหูสายหัว จิ้งเสินหนอจิ้งเสิน ปากบอกว่าเหม็นกลิ่นสาบมนุษย์ แต่กลับตามไปดมถึงที่ เดินทางอยู่ครึ่งเดือน ผ่านแคว้นต่างๆ ผ่านสามชนเผ่า ในที่สุดหลงไปชิงก็มาถึงแดนเทพอสูรเสียที แดนเทพอสูรอยู่ไกลสุดล่าอย่างแท้จริง มนุษย์ไม่มีทางมาถึง เพราะทางเข้าคือบันไดกระดูกมังกรทอดยาว เข้าไปในผืนปฐพีที่มีรอยแยก ใต้ผืนปฐพีนั้น ดุจเขาวงกตคดเคี้ยว ถัดจากความคดเคี้ยว จนเวียนหัว คือภูเขาทั้งเจ็ดลูก ล้วนมีสัตว์อสูรคอยพิทักษ์อยู่ทั้งสิ้น อย่าจื้อชี้ให้มองภูเขาที่พลิกคว่ำลอยอยู่บนท้องฟ้าทั้งสี่ทิศ กล่าวว่านั่นคือสถานที่อยู่ของสี่เทพอสูร พวกท่านอาล้วนพิทักษ์ตามทิศของตน ส่วนภูเขาลูกนั้นคือหุบเขาตะวัน เป็นที่อยู่ของท่านพ่อเขา และภูเขาสูงตระหง่านที่ตั้งอยู่บนผืนปฐพี คอยเชื่อมหุบเขาตะวันตก คือหุบเขาจันทรา ป่าเทพอสูร ความจริงอยู่ใกล้กับหุบเขาจันทรา เป็นสถานที่รวมเหล่าสัตว์อสูรหัวรุนแรง ที่ยังคงยึดถืออุดมการณ์ของกบฏเฮยหลง แม้หย่าจื้อได้รับโทษเป็นการกักตน แต่หน้าที่แท้จริงคือกำราบเจ้าพวกนี้ให้อยู่หมัด หาใช่การกวาดใบไม้ใบหญ้าเฝ้าป่า แต่สำหรับหย่าจื้อแล้ว มิได้เห็นเจ้าพวกนี้อยู่ในสายตาแม้แต่น้อย จึงคิดว่านี่เป็นการพักผ่อนที่ได้ออกกำลังกายด้วยเท่านั้น ท่านเจ็ดแห่งแดนเทพอสูร ลบภาพมายาหมาป่าสีทองออก กลายเป็นหยาจื้อ เทพเจ้าน้อยผู้สง่างาม ศีรษะมังกรนั้นตั้งตรง เย่อหยิ่งดุจราชันผู้หวนคืน ให้กักตนหรือปล่อยเขามาต่อยตีผู้อื่น หยาจื้อมีแววตาเย็นชาขึ้น สถานที่กักตนนั้นมีมากมาย แต่ท่านพ่อกลับให้หมาป่าเทพอสูร เกรงว่าคงมีในบางอย่าง โชคดีที่ก่อนหน้านี้ข้าได้รวบรวมสุราไว้หลายชนิด หลงไปชิงปัดกวาดสถานที่พักที่ถูกเตรียมเอาไว้ นี่เป็นถ้ำที่ถูกตกแต่งอย่างแปลกพิสดารจนทำให้กังขาถึงรสนิยมเจ้าของคนก่อน ทางด้านหน้ามีรอยเล็บสัตว์ขนาดใหญ่เขียนว่า เจียวถูได้จองไว้ หากผู้ใดยึดครองไม่ไว้หน้า ตัวข้าเจียวถูจะตามต่อยตีเจ้า อย่าจื้อพ่นลมหายใจอย่างดูแคลน เตรียมสถานที่ให้เขาผู้เป็นพี่ชายเจ็ดมาพัก ยังจะเขียนแสดงความเป็นเจ้าของ กลัวโดนแย่งที่หรืออย่างไรกัน ใจหยาจื้อไม่ชอบป่าเทพอสูรแม้แต่น้อย หากไม่ติดว่าต้องมาทำหน้าที่ เขาจะพาสหายไปยังถิ่นของตน ดินแดนของข้าอยู่ใกล้สระอย่างรู้ ก่อนจะไปถึงสระอย่างรู้ มีทะเลใหญ่แห่งหนึ่ง เกาะบนนั้นเป็นที่ของข้า ข้ากับพี่สามผูเหลา วิวาทกันเพื่อชิงพื้นที่นั้น เขาตัดหน้าเอาไปก่อนข้า พี่รองเคยเล่าว่า พี่สามตั้งแต่เล็ก ถือตัวว่าเป็นเจ้าแห่งธาตุวารี เขาแอบลงทะเลด้วยความซุกซน วานไม่ทราบว่านั่นคือท่านชายสาม จึงกลืนเขาลงท้องไป ตั้งแต่บัดนั้นจิตใจเขาก็หวาดกลัววานมาโดยตลอด เมื่อข้าทราบจุดอ่อนเขาจึงบังคับให้วานละแวกนั้นออกมาร้องทุกค่ำคืน แม้จะทรมานใจ ทว่าพี่สามมีความอดทนมาก ข้าจึงเพิ่มวังวนมายาหลอกหลอน ให้เขาเห็นภาพตนเองถูกกลืนอยู่ทุกคราที่หลับตา เขาทนอยู่นับสิบปี จนสุดท้ายทนไม่ไหว ส่งเกาะแห่งนั้นคืนข้า อาที่แท้หย่าจื้อก็ร้ายกาจตั้งแต่เล็กแต่น้อย หากเขาเป็นคน ดีกรีความร้ายกาจของเขาสมควรเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า หลงไปชิงคิดในใจ พลางปรบมือร้องว่าดี อยู่ใต้ชายคาบ้านผู้อื่น ไม่อาจไม่ก้มหัว นางอยู่ถิ่นหยาจื้อ สมควรเอาใจเขาให้มากๆ หาไม่เกิดเขาอยากแกล้งนางขึ้นมาจะทำอย่างไรอยากจะกล้ากับผู้ใดต้องดูความสามารถด้วย นางไม่กล้ากับหยาจื้อแน่นอน หากนางเป็นท่านสามผูเหลา ผู้ถูกน้องชายใช้เล่ห์กลเอาชนะ เกรงว่านางจะหาโอกาสโจมตีน้องชายผู้ร้ายกาจจนกว่าจะชดเชยความแค้นใจนั้นไปได้ หลงไปชิงเริ่มระแวงความคิดของตนเอง ขนาดนางยังคิด ท่านสามผู้นั้นจะไม่คิดหรือแล้วเขาจะเอาคืนน้องชายเมื่อใด นางจะโชคร้ายไปด้วยหรือไม่หนอ ทว่าสุดท้ายหลงไปชิงปัดเรื่องท่านสามผู้นั้นออกไป ก่อนรู้สึกหนาวสะท้าน คล้ายว่ามีสายตามากมายจ้องมองอยู่ สายตาเหล่านั้นพุ่งเป้ามาที่นางเสียด้วย ใบหน้าเล็กๆส่ายไปส่ายมา หลงไปชิงเขกกะโหลกตนเองครั้งหนึ่งว่าคิดมากเกินไป เพียงไม่คุ้นที่คุ้นทางเท่านั้น นางเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบกับหยาจื้อ เขากระซิบบอกว่าห่างจากถ้ำที่พักทุกทิศนั้น ห้ามเดินไปไกลเกินสิบลี้ เขาจะวางกับดัก หลงไปชิงพยักหน้ารับคำมั่นเหมาะ หยาจื้อพึงพอใจมาก ตบหัวนางเป็นรางวัล ตบหัวอีกแล้ว โกรธก็ตบ พอใจก็ตบ หลงไปชิงได้แต่เวทนาตนเองที่มีสหายชอบใช้กำลัง ท่านเจ็ดผู้หวนคืนบ้านวิ่งออกไปวางกับดักตามที่นัดแนะไว้ หลงไปชิงจัดข้าวของ พางร้องเพลงในยุคสมัยที่ตนเองจากมา ได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก คล้ายมีผู้มาเยือน มือน้อยๆฉวยไม้ แอบย่องไปดูว่าเป็นผู้ใด เห็นเป็นเตียวสีเงินตัวหนึ่งกำลังทำจมูกฟุตฟิตฟุตฟิตบนไหสุราที่นางเพิ่งจัดเสร็จ นั่นแน่ เจ้าหัวขโมยน้อย คิดจะฉกสุราเหล่าเหนียงหรือ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ